วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องราวของประเทศเพื่อนบ้านที่ใกล้ชิดกับเรามากนะครับ คือสปปลาว แต่ภาพที่เราจะคุยกันเนี่ยอาจจะไม่ใช่ภาพที่เราคุ้นเคยกันเท่าไหร่ มันคือภาพของประเทศที่กำลังยืนอยู่บนทางแยกครั้งที่เอิ่มอาจจะสำคัญที่สุดในประวัติศาสตร์สมัยใหม่เลยก็ได้ ในขณะที่โลกกำลังจะเข้าสู่ปี สองพันยี่สิบหก ประเทศที่ครั้งหนึ่งเคยถูกคาดหวังว่าจะเป็นแบตเตอรี่แห่งเอเชีย ตอนนี้กลับกำลังเผชิญกับมรสุมเศรษฐกิจลูกใหญ่มาก ทั้งค่าเงินกีบที่อ่อนตัวลงเรื่อยๆ เงินเฟ้อที่หนักหนา แล้วก็ปัญหาหนี้สาธารณะอีกมหาศาล
ใช่เลยค่ะ แล้วที่สำคัญมากไปกว่านั้นก็คือ ในเดือนมกราคม สองพันยี่สิบหก ที่กำลังจะมาถึงเนี่ย จะมีการประชุมใหญ่ของพรรคประชาชนปฏิวัติลาวครั้งที่ สิบสอง ซึ่งจากข้อมูลที่เรามีนะคะ ต่างก็ชี้ไปในทิศทางเดียวกันเลยว่า นี่ไม่ใช่แค่การประชุมการเมืองธรรมดา แต่มันคือการผลัดใบครั้งประวัติศาสตร์
ผลัดใบ
ค่ะ คือการส่งมอบภารกิจจากผู้นำรุ่นปฏิวัติ ไปสู่ผู้นำรุ่นใหม่ที่เป็นสายเทคโนแครตเต็มตัว
และภารกิจที่ว่านี้มันใหญ่ขนาดไหนครับ
ใหญ่และท้าทายแบบสุดๆ เลยค่ะ โจทย์ข้อแรกที่ต้องทำให้ได้เลย คือพาประเทศให้หลุดจากสถานะประเทศพัฒนาน้อยที่สุด หรือ แอล ดี ซี ให้ทันภายในปี สองพันยี่สิบหก แต่โจทย์ที่ใหญ่กว่านั้น และเป็นหัวใจของการเปลี่ยนแปลงทั้งหมดเลยนะคะ ก็คือการสร้างระบบเศรษฐกิจที่เป็นเอกราชและพึ่งพาตนเองให้เกิดขึ้นได้จริง ไม่ใช่แค่เป็นคำขวัญสวยๆ
ครับ ซึ่งนี่คือสิ่งที่เราจะมาเจาะลึกกันในวันนี้ ถึงก้าวย่างแห่งอนาคตของลาว จากข้อมูลทั้งหมดที่เรามี เอาล่ะครับ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า อยากให้เริ่มจากภาพความเป็นจริงที่คนลาวต้องเจอกันทุกวันนี้ก่อนเลย เพราะในข้อมูลที่เราได้มาเนี่ย บอกว่ารายงานเศรษฐกิจช่วงปลายปี สองพันยี่สิบห้า ตัวเลขดูเหมือนจะดีขึ้นนะ เศรษฐกิจเริ่มฟื้นตัว โดยเฉพาะจากภาคการท่องเที่ยว แต่ทำไมเสียงสะท้อนจากคนทั่วไปมันถึงสวนทางกันอย่างสิ้นเชิงเลยเหรอครับ
เป็นคำถามที่ดีมากเลยค่ะ เพราะนี่คือหัวใจของปัญหาเลย คือตัวเลขมันบอกอย่าง แต่ชีวิตจริงของผู้คนมันเป็นอีกอย่างหนึ่ง ถ้าเราดูแค่ตัวเลขอัตราเงินเฟ้อเนี่ย มันลดลงมาเหลือประมาณ ห้าถึงหกเปอร์เซ็นต์ก็จริงนะคะ แต่เราต้องไม่ลืมว่านี่เป็นการเทียบกับฐานของปีก่อนหน้าที่มันสูงแบบสูงมากๆ
อ๋อ
เหมือนเราตกจากตึกชั้น ยี่สิบ ลงมาอยู่ชั้น สิบ แล้วบอกว่าสถานการณ์ดีขึ้น คือมันก็ดีขึ้นล่ะค่ะ แต่มันก็ยังสูงจากพื้นมากอยู่ดี
เข้าใจเลยครับ คือสำหรับชาวบ้านแล้วเนี่ย เขาไม่ได้สนใจตัวเลขเทียบปีต่อปีขนาดนั้น แต่เขาสนว่าวันนี้ต้องควักเงินซื้อไข่ ซื้อข้าวสาร แพงขึ้นกว่าเมื่อวานหรือเปล่า ซึ่งในความเป็นจริงคือ ราคาสินค้าจำเป็นโดยเฉพาะอาหารกับยา มันยังวิ่งขึ้นไปเรื่อยๆ ไม่หยุดเลยใช่ไหมครับ
ถูกต้องเป๊ะเลยค่ะ มันมีความขัดแย้งที่ชัดเจนมากระหว่างเศรษฐกิจมหภาคกับเศรษฐกิจในครัวเรือน เรื่องนี้อดีตนายกท่านพันคำวิภาวันเคยพูดไว้น่าสนใจมากเลยนะคะ ท่านชี้ว่าการเติบโตของ จี ดี พี ลาวเนี่ย มันมาจากการลงทุนโครงการใหญ่ ๆ ไม่กี่อย่าง
เช่น
เช่นเหมืองแร่ เขื่อนไฟฟ้าพลังน้ำ ซึ่งส่วนใหญ่เป็นเงินลงทุนจากต่างชาติเป็นหลักเลยค่ะ
หมายความว่าเม็ดเงินมันเข้ามาในประเทศจริง แต่ว่ามันไม่ได้กระจายออกไปถึงคนส่วนใหญ่
ใช่ค่ะ ภาพมันเป็นอย่างนั้นเลย เหมือนกับว่าประเทศมีเงินเข้ากระเป๋าเยอะขึ้นนะคะ แต่เงินนั้นกลับไปอยู่ในเซฟของคนไม่กี่กลุ่ม ในขณะที่คนส่วนใหญ่เกษตรกร คนหาเช้ากินค่ำก็ยังต้องเอ่อยังลำบากเหมือนเดิม
นี่คือภาพที่เรียกว่าโตแต่ตัวของจริงเลย
ใช่ค่ะ คือตัวเลข จี ดี พี โต แต่คุณภาพชีวิตคนส่วนใหญ่ไม่ได้โตตามไปด้วย และนี่คือช่องว่างมหาศาลที่ผู้นำชุดใหม่ต้องเข้ามาอุดให้ได้ ไม่ใช่แค่ทำให้ตัวเลขมันสวย แต่ต้องทำให้ท้องของประชาชนอิ่มด้วย
พอฟังเรื่องช่องว่างระหว่างตัวเลข จี ดี พี กับชีวิตจริงแบบนี้แล้ว ผมก็นึกถึงคนรุ่นใหม่เลย ถ้าขนาดคนทำงานยังลำบากขนาดนี้ แล้วเด็กจบใหม่ที่กำลังมองหาอนาคตล่ะครับ เขาจะรู้สึกยังไง
มันเป็นผลกระทบที่ตามมาเป็นลูกโซ่เลยค่ะ เมื่อคนหนุ่มสาวมองไปรอบตัวแล้วรู้สึกว่า อนาคตของฉันอยู่ที่ไหน เขาไม่เห็นโอกาสในประเทศตัวเอง
คำตอบมันก็เลยมีทางเดียว
คือการออกไปหาโอกาสข้างนอกค่ะ
ซึ่งตัวเลขค่าแรงขั้นต่ำในลาวผมเห็นแล้วตกใจมากนะ ประมาณ หนึ่งจุดหก ล้านกีบ ฟังดูเหมือนจะเยอะนะครับ แต่พอแปลงเป็นเงินไทยตามเรทปัจจุบันไม่ถึง สองพันห้าร้อย บาทด้วยซ้ำโห
ใช่ค่ะ ไม่ถึงเลย
แบบนี้ต้องไม่สืบเลยว่าจะเกิดอะไรขึ้น
ใช่ค่ะ มันเทียบเป็นไม่ได้เลยกับรายได้ที่เขาจะได้รับจากการไปทำงานที่ไทย เกาหลีใต้หรือญี่ปุ่น เราจึงเห็นภาพคนรุ่นใหม่จำนวนมาก ยอมทิ้งการเรียน ทิ้งปริญญา ทิ้งครอบครัว เพื่อข้ามไปเป็นแรงงานต่างชาติ
เพราะมันคือทางรอดเดียวที่เขาเห็น
มันคือทางรอดเดียวจริง ๆ ค่ะ
แต่มันก็เกิดภาวะที่ย้อนแย้งมากๆเลยใช่ไหมครับ เพราะในขณะที่ประเทศกำลังสูญเสียคนเก่ง คนมีแรงงานไปเรื่อยๆ เงินที่คนเหล่านี้ส่งกลับมาบ้าน กลับกลายเป็นเส้นเลือดใหญ่ที่หล่อเลี้ยงเศรษฐกิจของประเทศเอาไว้ซะอย่างนั้น
ย้อนแย้งที่สุดเลยค่ะ มันคือภาวะที่เรียกว่ากลืนไม่เข้าคายไม่ออก เงินส่งกลับจากแรงงานต่างชาติ หรือที่เรียกว่า remittances เนี่ย กลายเป็นหนึ่งในรายได้หลักที่เป็นเงินตราต่างประเทศของลาว มันช่วยพยุงไม่ให้ค่าเงินกีบทรุดหนักไปกว่านี้รู้ว่าเจ็บปวด แต่ก็ยังต้องพึ่งพามันอยู่
เหมือนเรากำลังส่งออกอนาคตของชาติ เพื่อมาพยุงปัจจุบันเอาไว้
ใช่เลยค่ะ เป็นการเปรียบเทียบที่เห็นภาพมาก
ฟังแล้วหนักใจแทนเลยครับ เอาล่ะ พอเห็นภาพวิกฤตที่มันซับซ้อนขนาดนี้แล้ว เรามาดูกันดีกว่าว่า แล้วทางออกที่รัฐบาลลาววางไว้คืออะไร ตรงนี้แหละที่ข้อมูลของเราบอกว่าน่าสนใจจริง ๆ คือเรื่องวาระแห่งชาติที่เรียกว่า การสร้างระบบเศรษฐกิจเอกราชเป็นเจ้าตนเอง
Independent and Self-Reliance Economy.
ครับ ฟังดูเป็นคำที่ยิ่งใหญ่มากเลย มันคืออะไรกันแน่ครับ
มันคือการปรับเข็มทิศเศรษฐกิจครั้งใหญ่เลยค่ะ จากเดิมที่ลาวต้องพึ่งพิงการลงทุนจากต่างชาติ พึ่งพิงการส่งออกทรัพยากรธรรมชาติแบบเป็นวัตถุดิบ พึ่งพิงเงินช่วยเหลือมาตลอด ตอนนี้เขาบอกว่าไม่ได้อีกแล้ว เราต้องยืนบนขาตัวเอง
อืม
ซึ่งแนวคิดนี้ถูกทำให้เป็นรูปธรรมมากขึ้น ผ่านยุทธศาสตร์สามเสาหลักที่ต้องทำไปพร้อม ๆ กันค่ะ
สามเสาหลักมีอะไรบ้างครับ
เสาหลักที่หนึ่งนะคะ คือการเป็นเจ้าการด้านงบประมาณและวินัยการเงินการคลัง พูดง่ายๆ ก็คือการปฏิวัติการใช้เงินของภาครัฐทั้งหมดเลย
ปฏิวัติเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ คือแนวคิดคือ หาเงินเข้ารัฐว่ายากแล้ว แต่การใช้เงินให้มีประสิทธิภาพนั้นยากยิ่งกว่า
หมายถึงการอุดรูรั่วต่างๆ ใช่ไหมครับ
ทั้งอุดรูรั่วเรื่องคอร์รัปชัน และก็ปรับปรุงระบบการเก็บภาษีให้โปร่งใส มีประสิทธิภาพมากขึ้น แต่หัวใจสำคัญกว่านั้นคือ เงินทุกกีบที่รัฐจ่ายออกไป ต้องมั่นใจว่ามันไปสร้างของ สร้างงาน สร้างผลผลิตจริง ๆ
ไม่ใช่จ่ายแล้วหายไปกลายเป็นหนี้เพิ่มเปล่า
ถูกต้องค่ะ ต้องเปลี่ยนวิธีคิดจากการใช้เงิน ไปสู่การลงทุนด้วยเงินงบประมาณ
เข้าใจครับ ฟังดูเป็นการยกเครื่องครั้งใหญ่เลย และเสาที่สองล่ะครับ
เสาที่ สอง คือ การเป็นเจ้าการด้านเงินตรา นี่เป็นปัญหาที่เรื้อรังมานานในลาวเลยค่ะ คือภาวะที่เรียกว่า dollarization และ bahtization
อ๋อ ที่คนนิยมใช้เงินดอลลาร์กับเงินบาทกัน
ใช่ค่ะ คือคนลาวเนี่ยคุ้นชินกับการใช้เงินดอลลาร์กับเงินบาทในชีวิตประจำวันมาก จนทำให้ความเชื่อมั่นในเงินกีบมันลดลง รัฐบาลก็ควบคุมนโยบายการเงินได้ยาก
เดี๋ยวนะครับ แต่เรื่องนี้มันฝังรากลึกไปแล้วใช่ไหมครับ จะให้คนเลิกใช้เงินบาทเงินดอลลาร์กันง่าย ๆ เลยเหรอ มันจะทำได้จริงเหรอครับ
เป็นคำถามที่แหลมคมมากค่ะ มันไม่ง่ายแน่นอน แต่ยุทธศาสตร์ใหม่นี้คือการเอาจริงค่ะ คือการบังคับใช้กฎหมายที่มีอยู่แล้วอย่างเข้มงวดมากขึ้น ใครทำธุรกรรมใหญ่ ๆ ต้องใช้เงินกีบเท่านั้น และที่สำคัญกว่านั้นนะคะ คือการไล่บี้เอารายได้ที่เป็นเงินตราต่างประเทศจากการส่งออกสินค้าต่างๆ ให้ไหลกลับเข้าสู่ระบบธนาคารในประเทศให้ได้มากที่สุด
จากเดิมที่เงินพวกนี้อาจจะไปพักอยู่นอกประเทศ
ใช่ค่ะ พอเงินไปอยู่นอกประเทศเยอะทำให้ประเทศมีเงินดอลลาร์ในระบบน้อย ค่าเงินกีบก็เลยอ่อน นี่คือการแก้ที่ต้นเหตุเลย
อ๋อ คือไม่ได้ห้ามใช้ แต่สร้างกลไกให้เงินกีบแข็งแกร่งขึ้น แล้วก็ดึงเงินสกุลอื่นกลับเข้าระบบให้ได้มากที่สุด น่าสนใจมากครับ แล้วเสาสุดท้ายล่ะครับ เสาที่ สาม
เสาที่สามเนี่ยอาจจะสำคัญที่สุดในระยะยาวเลยนะคะ คือการเป็นเจ้าการด้านทรัพยากร และการเพิ่มมูลค่า วิสัยทัศน์ตรงนี้ชัดเจนมากคือ เราจะต้องไม่เป็นแค่ทางผ่านของสินค้า
หรือเป็นแค่คนขุดแร่ขุดดินส่งออกไปขายในราคาถูกๆอีกต่อไป
ถูกต้องค่ะ ต้องเปลี่ยนไปสู่การสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับของที่มีอยู่ในประเทศตัวเอง
กุญแจสำคัญก็คือ
คือการดึงดูดการลงทุนเพื่อสร้างโรงงานแปรรูปในประเทศให้ได้ ไม่ว่าจะเป็นการแปรรูปแร่ธาตุที่ขุดได้ หรือการแปรรูปผลผลิตทางการเกษตรต่างๆ เพื่อเปลี่ยนจากผู้ขายวัตถุดิบไปสู่ผู้ผลิตสินค้าสำเร็จรูป
พูดง่ายๆ ก็คือต้องทำให้คำว่า made in Laos มันมีมูลค่าขึ้นมาให้ได้
ใช่ค่ะ ให้มันมีความหมายที่แท้จริงขึ้นมา ซึ่งถ้าทำสำเร็จนะคะ มันจะสร้างงานมหาศาลให้คนในประเทศ ลดปัญหาการออกไปทำงานต่างแดนได้โดยตรงเลย
ฟังดูเป็นแผนที่ทะเยอทะยานและครอบคลุมมากๆเลยนะครับ แต่แผนจะดีแค่ไหนมันก็ขึ้นอยู่กับคนที่จะมาขับเคลื่อนแผนนี้อยู่ดี ซึ่งก็พาเรากลับมาที่การประชุมพรรคในเดือนมกราคม สองพันยี่สิบหก พอพูดถึงผู้นำรุ่นใหม่ที่จะเข้ามารับไม้ต่อ มีอยู่ชื่อหนึ่งที่โดดเด่นขึ้นมาในข้อมูลของเราเลย คือท่านเฉลิมชัยกรมสิทธิ์ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ชื่อของสหายเฉลิมชัยกรมสิทธิ์ถูกจับตามองเป็นพิเศษจริง ๆ ท่านเพิ่งขยับขึ้นมาเป็นรองนายกรัฐมนตรี แต่ก่อนหน้านี้ท่านเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศมาอย่างยาวนานมาก
ยาวนานแค่ไหนครับ
ตั้งแต่ปี สองพันสิบหก ถึง สองพันยี่สิบสี่ เลยทีเดียวค่ะ
โห ประสบการณ์โชกโชนเลยนะครับ
มากค่ะ และโปรไฟล์ของท่านคือภาพตัวแทนของผู้นำรุ่นใหม่ที่เราต้องการในตอนนี้เลย คือเป็นสายเทคโนแครตเต็มตัว มีความเข้าใจกลไกการทูตระหว่างประเทศ และที่สำคัญคือเข้าใจเรื่องเศรษฐกิจโลกเป็นอย่างดี
การที่คนที่มีโปรไฟล์แบบนี้ถูกผลักดันขึ้นมา มันเป็นสัญญาณอะไรบางอย่างหรือเปล่าครับ
เป็นสัญญาณที่ชัดเจนมากค่ะว่าพรรคประชาชนปฏิวัติลาวกำลังจะเปลี่ยนเกียร์ครั้งใหญ่ ต้องการมืออาชีพเข้ามาแก้โจทย์ที่ซับซ้อนมากๆของประเทศ ไม่ใช่แค่แก้ปัญหาเฉพาะหน้า แต่ต้องวางรากฐานให้ประเทศในระยะยาวด้วย
ซึ่งบททดสอบแรกที่รอผู้นำชุดใหม่อยู่ก็คือเส้นตายปี สองพันยี่สิบหก ที่จะต้องพาลาวออกจากสถานะประเทศพัฒนาน้อยที่สุด หรือ แอล ดี ซี ให้ได้ อันนี้มันท้าทายขนาดไหนครับ
มันคือบททดสอบที่ใหญ่ที่สุดเลยค่ะ การหลุดจากสถานะ แอล ดี ซี เนี่ย มันเปรียบเสมือนการเรียนจบมหาลัยค่ะ
เรียนจบ
ใช่ค่ะ คือตอนที่เรายังเป็น แอล ดี ซี เราจะได้รับสิทธิพิเศษทางการค้าหลายอย่าง ได้รับเงินช่วยเหลือ ได้รับแต้มต่อต่าง
เหมือนเป็นนักศึกษาที่ได้ทุน
ๆ ประมาณนั้นเลยค่ะ แต่พอเราเรียนจบในปี สองพันยี่สิบหก ปุ๊บ สิทธิพิเศษเหล่านั้นจะหายไปหมดเลย เราต้องออกไปแข่งขันในตลาดโลกด้วยตัวเองเต็มตัว
แถมยังเรียนจบมาพร้อมกับหนี้สินก้อนโตด้วยใช่ไหมครับ เพราะภาระหนี้สาธารณะก็ยังอยู่
ถูกต้องเลยค่ะ เป็นการเปรียบเทียบที่เห็นภาพมาก คือเรียนจบพร้อมหนี้ก้อนใหญ่ เราต้องออกไปหางานทำในตลาดที่แข่งขันกันดุเดือดมากๆ โดยไม่มีแต้มต่ออีกแล้ว
ครับ
นี่คือความท้าทายที่ใหญ่หลวงของผู้นำชุดใหม่ ว่าจะทำยังไงให้นักลงทุน และประชาคมโลกเชื่อมั่นในเด็กจบใหม่คนนี้ ว่ามีความสามารถที่จะยืนได้ด้วยตัวเองจริง ๆ ท่ามกลางภาระหนี้ที่รัดตัวอยู่
โหฟังแล้วเห็นภาพเลยครับ แล้วทั้งหมดนี้หมายความว่าอย่างไรครับ ถ้าให้เราสรุปภาพรวมทั้งหมดที่คุยกันมา
ถ้าให้สรุปก็คือปี สองพันยี่สิบหก สำหรับสปปลาว ไม่ใช่แค่การเปลี่ยนตัวผู้นำทางการเมือง แต่มันคือการเดิมพันอนาคตของประเทศเลยค่ะ มันเป็นการพิสูจน์ฝีมือของคณะผู้บริหารชุดใหม่ ว่าจะสามารถเปลี่ยนวิกฤตที่หนักหนาสาหัสนี้ ให้กลายเป็นโอกาสในการผ่าตัดใหญ่ประเทศ และสร้างระบบเศรษฐกิจที่ยืนบนขาตัวเองได้จริงตามที่ประกาศไว้หรือไม่
ซึ่งถ้าการผลัดใบครั้งนี้ทำได้สำเร็จ มันก็จะเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งประวัติศาสตร์จริง ๆ
แน่นอนค่ะ ถ้าทำได้สำเร็จนำมาซึ่งความโปร่งใส วินัยทางคลังคลัง และวิสัยทัศน์ที่ก้าวไกลอย่างที่ตั้งเป้าไว้ สปปลาวในอนาคต ก็อาจจะไม่ใช่แค่ประเทศที่กำลังดิ้นรนเพื่อความอยู่รอด แต่จะกลายเป็นต้นแบบที่น่าทึ่งของประเทศที่สามารถลุกขึ้นมา เป็นเจ้าของอนาคตของตนเองได้อย่างน่าภาคภูมิใจบนเวทีโลกเลยทีเดียวค่ะ
เป็นบทสรุปที่ให้ความหวังมากครับ
แต่ดิฉันอยากจะทิ้งท้ายเป็นคำถามชวนคิดไว้อย่างหนึ่งค่ะ
ครับ
แผนยุทธศาสตร์สามเสาหลักที่วางไว้นั้นดูดีมาก มันครอบคลุมในเชิงนโยบายเกือบทุกด้านเลย แต่คำถามที่อาจจะสำคัญกว่านั้น และท้าทายกว่านั้น คือเรื่องของการเปลี่ยนแปลงทางวัฒนธรรมค่ะ
การเปลี่ยนแปลงทางวัฒนธรรม หมายถึงอะไรครับ
การจะเปลี่ยนประเทศจากเศรษฐกิจที่เคยชินกับการพึ่งพาทรัพยากร พึ่งพิงคนอื่น ไปสู่เศรษฐกิจที่สร้างมูลค่าเพิ่มด้วยนวัตกรรมและความคิดสร้างสรรค์ มันไม่ใช่แค่เรื่องของการออกนโยบายจากส่วนกลาง
แต่คือการปรับเปลี่ยนวิธีคิด
ใช่ค่ะ คือการปรับเปลี่ยนวิธีคิดหรือ mindset ของคนในทุกระดับของสังคมเลย ตั้งแต่ข้าราชการนักธุรกิจไปจนถึงเกษตรกร คำถามสุดท้ายที่ยังไม่มีคำตอบก็คือ ผู้นำรุ่นใหม่จะสามารถสร้างแรงบันดาลใจให้เกิดการเปลี่ยนแปลงขั้นพื้นฐานจากระดับรากหญ้านี้ได้หรือไม่
นั่นอาจจะเป็นโจทย์ที่ยากที่สุด
และเป็นสิ่งที่ต้องจับตาดูกันต่อไปอย่างใกล้ชิดเลยค่ะ